อันนี้ของฉันจ้ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมช่องคุณป้าขาเลาะ วันนี้คุณป้าขาเลาะมาพามาเที่ยวที่ตลาดไอยรานะคะ มาดูทุเรียน แกะขาย อันนี้เขาขายขีดละสามสิบบาท นะคะ แกะเนื้อขายไอยราก็มีร้านส่ง ขีดละสามสิบห้าบาท แกะขายนะ เงียบๆสายแล้วบ่ายแล้วด้วย นะคะ พามาเดินดู ก็มีหลายร้านที่เขาแกะเนื้อขาย ขีดละสามสิบบาท สามห้าบาทมี สามสิบสามห้าบาทปลาจีนหมอนทองปลาจีนก้านยาวขายเท่าไหร่คะ สามร้อยบาทนะคะคุณผู้ชมก้านยาว กิโลละสามร้อย โอ้เขาปล่อยไอ้น้ำลงมาด้วย อันนี้ร้านนี้ขีดละสามสิบห้าบาท ส่วนมากจะเป็นแกะขายอะไอยาลา มังคุด ถุงละร้อย นี่มีภูเขาไฟมาขายด้วย นี่ ภูเขาไฟศรีสะเกษ ก้านยาว ก้านยาว ฝน ปลาจีน นี่แพ็คละร้อยห้าสิบ ทุเรียนเกรดพรีเมียมภูเขาไฟขายเท่าไหร่อ่ะ ภูเขาไฟโลเท่าไหร่ สองร้อยแปดสิบ ได้ ฮะ เป็นเนื้อขีดเท่าไหร่อ่ะ ขีดละหกสิบบาท ระยองห้าสิบ ระยองห้าสิบภูเขาไฟหกสิบ เป็นลูกสองร้อยแปดสิบจ้ะลูกใหญ่ๆ ใหญ่ๆโตๆอันนี้หมอนทองปลาจีน พามาดูตลาด อีกร้านหนึ่ง ส่วนมากจะเป็นแกะขาย นี่ ขีดละสามสิบสามห้ามี โอ้โห ภูใหญ่ๆน่ากิน น่ากินน่ากินนี่ อันนี้ขีดละสามห้า โอ้โหแต่ละภู จุกๆไปเลย อันนี้หมอนทองแพ็คละร้อย อยู่ในตู้แช่อย่างดี ไปดูฝั่งนี้มั่ง นี่ก็สวยๆ ขีดละสามสิบ ขีดละสามห้าเหรอ สามห้าบาท โลละสามร้อยห้าสิบแกะเนื้อแล้วคุณผู้ชม แกะใหม่ๆ ใหม่ๆสวยๆเนื้อดีเลยอ่ะ เนื้อดีสีสวยน่ากิน ทุกร้านเลย สุดสาย เป็นทุเรียน แกะขายนะไอยรา ร้านส่งมันก็มีแหละแต่ว่า มันมีน้อย ป้าก็ไม่ค่อยสนิทเขาด้วยป้าก็เลยไม่ได้พาไปดู นี่นี่หมอนทองศรีสะเกษ กรอบนอกนุ่มใน ขีดละสามห้ามีขีดละสี่สิบห้ามี กำลังแพ็คสวยๆเลย ถามได้ถามได้ส่งไลน์แมนป่ะเนี่ย ก็ไม่ได้ส่ง นี่หมอนปลาจีน ถามได้เลือกได้ของปลาจีนนกกระจิบ นี่ทุเรียนนกกระจิบ มีศรีสะเกษมีปลาจีนเหรอ ปลาจีนปลาจีนขีดเท่าไหร่อ่ะ อืม เนื้อสวยมากเลย ศรีสะเกษห้าสิบระยองอ่ะ ระยองสี่สิบ อันนี้แพงกว่าเพื่อนเลยเนาะ ปลาจีนหกสิบศรีสะเกษ ห้าสิบ ระยองสี่สิบ คุณผู้ชม มาหากินได้ที่ตลาดไอยราร้านอะไรอ่ะ ไม่มีชื่อร้านนะจ๊ะ ก็เดินเดินมาเหอะแล้วก็ได้กินของดีเองแหละ เลือกได้เลือกได้น้องบอกเลือกได้เลือกได้ อันนี้พามาเดินดูนะทุเรียนแกะเนื้อขาย ที่ไอยรา เผื่อใครอยากกินแบบแกะเนื้อเกรดดีเกรดพรีเมียมอ่ะลองมาดูได้ สวยๆน่ากินเนี่ยสีจากกล้อง ไม่ได้ปรับแต่งอะไร แถบนี้ทั้งแถบ อร่อยเลือกได้
จ้านาดีน่าสวยเลยค่ะ
มีแพ็คละสองร้อย ขายแบบเป็นแพ็คก็แพ็คละสองร้อย อันนี้ขีดละสามสิบบาท กำลังแกะ โอ้มีก้านยาวด้วย มีก้านยาวแกะขายขีดเท่าไหร่คะ
มีขายคิดสามหาครับอันยาวคิดห้าสิบบาท
เนาะ อ๋อ ตอนนี้สามห้าก้านยาวห้าสิบ หมอนทองไหมจ้าแพ็คละร้อยขีดละสามสิบ หมอนี่ของทองผาภูมิเพิ่งเคยเห็น มีแต่ทุเรียน ที่แกะแล้วน่ากินมาก ภูเขาไฟก็มีแล้วมากินที่ไอยราได้ ภูเขาไฟศรีสะเกษ สวยๆเลย สวยๆน่ากินเลยอ่านโอ้สวยจริงๆมากร้านนาคราชอ่ะ
จ้า
มา กินได้
หมอนทองนะหมอนทองฉันจ้า
หมอนทองจันทร์ หมอนทองภูเขาไฟ นะคะ เอามากินมาชิมได้ร้านนาคราช ตลาดไอยรา จาก อยู่ในกรุงเทพก็โทรมาลองดูให้ไลน์แมนมาซื้อได้ เข้าไปไลน์แมนให้ไลน์แมนมาซื้อให้กิน อันนี้เนื้อดีพรีเมียมภูเขาไฟ โอ้โหภูใหญ่ๆสวยๆ
สามร้อยเจ็ดสิบห้าบาท โลสอง
ไม่ใช่โรตีแห้ง บางหมดนะ
จ้า
อืม
ได้นะครับ